สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่อง Rabbit Life กับทีม Innovation Group นะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย Rabbit Life นี่จริงๆ เขาไม่ใช่บริษัทใหม่เลยนะคะ
ครับผม
อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตมาตั้ง 27 ปีแล้วเดิมคือบริษัท Advanced Assurance จำกัด แล้วก็เพิ่งมารีแบรนด์เป็น Rabbit Life เมื่อปี 65 นี่เอง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ BTS Group ที่แบบแข็งแกร่งมากๆด้วย
อืม อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลย
คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือทำไมจังหวะนี้ล่ะคะ ถึงเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมาก ๆ ที่จะเริ่มต้นกับ Rabbit Life โดยเฉพาะกับทีม Innovation Group เนี่ยค่ะ มีอะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือ Rabbit Life เนี่ยเขาวางตำแหน่งตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะ เป็นบริษัทประกันชีวิตแบบแนวคิดใหม่เลย ต้องการสร้างความแตกต่าง แล้วก็ตั้งเป้าจริงจังว่าจะติดท็อป 10 ของอุตสาหกรรมให้ได้
แล้วทำได้ยังคะ
ทำได้แล้วครับ แล้วก็เร็วมากด้วยจากอันดับ 23 นะครับ
โห
ขึ้นมาอันดับ 10 ได้ในเวลาแค่ 3 ปีเอง
โห เร็วมาก 23 มา 10 นี่ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ ถือว่าเติบโตเร็วมากจริง ๆ จุดแข็งสำคัญมาก ๆ ก็คือ การเป็นส่วนหนึ่งของ BTS Group ซึ่งมันไม่ได้มีแค่เรื่องความมั่นคงทางการเงินนะครับ แต่มันรวมถึงเครือข่ายธุรกิจที่แบบทรงพลังมาก ๆ ของ BTS ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Move ที่เป็นเรื่องของขนส่งมวลชน BTS อะไรพวกนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
Mix ที่เป็นสื่อโฆษณา VGI สื่อนอกบ้าน สื่อดิจิทัล หรือ Match ที่เชื่อมกับบริการทางการเงินอื่น ๆ อีก คือสิ่งเหล่านี้นี่มันสร้างความได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ
ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วที่บอกว่าแนวคิดใหม่หรือคิดแตกต่างเนี่ยค่ะ มันสะท้อนออกมาในมุมไหนบ้าง พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ชัดที่สุดเลยน่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างตัว Health Smile ที่เป็นประกันสุขภาพเหมาจ่าย
ค่ะ
แต่เป็นเหมาจ่ายต่อครั้งนะครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปี
อ้าว ปกติมันเป็นต่อปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ในตลาดจะเป็นวงเงินต่อปี พอเป็นแบบนี้ลูกค้าก็แบบสบายใจขึ้นเยอะ ไม่ต้องกังวลว่าจะป่วยหลายครั้งในปีเดียว วงเงินจะหมด
อืม
แถมถ้าเคลมโรคร้ายแรงเนี่ยยังจ่ายให้เป็น 2 เท่าด้วยนะครับ
โอ้โห ดีจัง
หรืออย่างตัว Hero 105 อันนี้เขาเรียกว่าคืนเงินเร็ว จ่ายเบี้ยสั้น ๆ 5 ปีเอง แล้วก็ได้เงินคืนเร็ว หรือใช่เลย 9920 อันนี้ก็จุดเด่นคือคุ้มทุนเร็ว มูลค่าเงินสดมันสูงเร็ว ลูกค้าจะรู้สึกคุ้มค่าเร็วกว่า
อ๋อ คือเน้นประโยชน์ที่ลูกค้าจับต้องได้ง่ายเลย
ประมาณนั้นครับ และก็นอกจากผลิตภัณฑ์เนี่ยเขายังทุ่มงบโฆษณาหนักมากจริง ๆ นะ
เห็นอยู่ค่ะตาม BTS นี่เยอะเลย
ใช่ครับ ทั้ง BTS ทั้งป้ายบิลบอร์ดใหญ่ ๆ ทั่วประเทศเลยนะ ใน 7-Eleven ก็มีคลื่นวิทยุ Green Wave หรือแม้แต่ในรายการดัง ๆ อย่างโหนกระแส
โห ไปทุกสื่อเลยนะคะเนี่ย
ครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาจริงจังกับการสร้างแบรนด์มาก
เข้าใจเลยค่ะว่าเขาพยายามสร้างความแตกต่างจริง ๆ ทีนี้อยากจะเจาะมาที่ทีม Innovation Group บ้างค่ะ ทีมเนี้ยมีความพิเศษยังไง หรือมีโอกาสอะไรที่น่าสนใจแตกต่างจากที่อื่นบ้างคะ
ครับ ทีม Innovation Group เนี่ยคนที่ก่อตั้งแล้วก็ดูแลหลักๆ เลยคือคุณธีรชัยศรีสุขใส ซึ่งท่านมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้มาแบบ 35 ปีเลยนะครับ
โห ประสบการณ์แน่นมาก
ครับ แล้วทีมนี้จะเน้นเรื่องนวัตกรรมมาก ๆ มีการนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่าง AI หรือการใช้โซเชียลมีเดียมาช่วยในการทำงานของตัวแทนแบบจริงจังเลย แล้ววิสัยทัศน์เขาก็ชัดเจนมากครับ ต้องการเป็นอันดับหนึ่งในบริษัทภายใน 5 ปี
อืม แรง
ครับ แล้วก็มีภารกิจหรือ mission สำคัญเลยคือสนับสนุนตัวแทนให้ไปถึงระดับ MDRT
MDRT ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Million Dollar Round Table เขามีระบบฝึกอบรมที่ทันสมัยมาก ๆ เพื่อช่วยตรงนี้ แล้วก็ตั้งเป้าใหญ่เลย คือจะสร้าง FA หรือ Financial Advisor ให้ได้ 1,000 คน แล้วก็สร้างผู้จัดการฝ่ายขายหรือ SM Sales Manager ให้ได้ 100 คน
ฟังดูมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็มุ่งมั่นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วทำไมถึงบอกว่าจังหวะนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเข้าร่วมกับทีมนี้ล่ะคะ อะไรคือความพิเศษของตอนนี้
เพราะนี่คือโอกาสสำคัญเลยครับในการเริ่มต้นตอนที่บริษัทกำลังแบบพุ่งทะยานเลยกำลังเติบโตกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว เหมือนเราได้ขึ้นรถไฟขบวนที่กำลังจะออกตัวแรงๆอ่ะ
ครับ อ๋อ คือเข้าไปตอนที่ยังโตได้อีกเยอะ
ใช่ครับ โครงสร้างของสำนักงานของทีมงานเนี่ยยังเปิดกว้างมากๆสำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่ๆ หรือตัวแทนที่แบบอยากสร้างทีมของตัวเอง คือมันยังไม่มีโครงสร้างที่ตายตัวหรือคนเต็มไปหมด มันเลยมีพื้นที่ให้โตสูงมาก
น่าสนใจค่ะสำหรับคนที่อยากโตเร็ว
ครับ แล้วระบบสนับสนุนเขาก็ดีมากนะ มีทั้งอบรมออนไลน์ มีทั้งทีมงานที่แบบลงพื้นที่ไปช่วยสอนช่วยปั้นตัวแทนถึงที่จริง
มีคนช่วยประกบเลยว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นครับทำให้คนที่ตั้งใจจริงจังเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้แตะหลักแสนต่อเดือนได้ภายในปีแรกเลยนะ ถ้าทำจริงจัง
โอ้โห ปีเดียวหลักแสน
ครับ แล้วเส้นทางความก้าวหน้าหรือ Career Path ก็ชัดเจน สามารถโปรโมทจาก FA ขึ้นไปเป็น SM ได้ทุกๆ 3 เดือนเลย ถ้าทำผลงานถึงเป้า
เร็วมาก ไม่ต้องรอคิวนาน
ไม่ต้องรอครับ ที่สำคัญคือโครงสร้างผลตอบแทนหรือคอมมิชชั่นโบนัสต่างๆ เนี่ยน่าสนใจมาก มีโบนัสรวมๆกันถึง 17 ครั้งต่อปีนะครับ
17
ครับ จ่ายสูงสุดถึง 74%แล้วก็ยังมีโบนัสพิเศษอีกก้อนใหญ่ 5 ล้านบาทสำหรับคนที่ทำคุณวุฒิ MDRT ได้ 5 ปีติดต่อกัน
โห ทั้งโอกาสเติบโต ทั้งผลตอบแทนนี้ดึงดูดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วทีม Innovation Group เขามองหาคนแบบไหนเป็นพิเศษคะ ใครคือกลุ่มเป้าหมายของเขา
จริง ๆ ก็ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับ แต่ถ้าให้เจาะจงกลุ่มหลักๆ ก็คือคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรายได้ที่มั่นคง แต่ก็อยากมีอิสระในการใช้ชีวิตด้วย
ค่ะค่ะ
หรือคนทำงานประจำที่อาจจะรู้สึกแบบเริ่มเบื่อ อยากหาอาชีพที่มีเป้าหมายชัดๆ ท้าทายตัวเอง กลุ่มเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ที่อยากมีรายได้อีกทาง จากงานที่มันมีความหมายช่วยเหลือคนได้
อื ก็น่าสนใจนะคะ
หรือแม้แต่เพื่อนๆตัวแทนประกันจากค่ายอื่น ที่อาจจะกำลังมองหาทีม หรือระบบสนับสนุนที่ดีกว่าเดิม และสุดท้ายก็คือคนที่อยากเติบโตเร็วๆ ในสายบริหารนั่นแหละครับ ที่นี่โอกาสเปิดไม่ต้องรอระบบเดิมๆ
สรุปภาพรวมก็คือ Rabbit Life มีความน่าสนใจตรงที่เป็นส่วนหนึ่งของ BTS Group ที่มั่นคงมาก ๆ มีผลิตภัณฑ์ที่พยายามคิดแตกต่างจริง ๆ อย่าง Health Smile ที่เหมาจ่ายต่อครั้ง บวกกับการตลาดที่แข็งแรงมาก ๆ ทุ่มทุนสร้างการรับรู้เต็มที่
ครับผม
ส่วนทีม Innovation Group ก็โดดเด่นด้วยวิสัยทัศน์ของคุณธีรชัย ประสบการณ์ 35 ปี มีระบบสนับสนุนที่เน้นนวัตกรรมทั้ง AI ทั้งโซเชียลมีเดีย แล้วก็ผลตอบแทนที่น่าดึงดูดมากๆ
ใช่ครับ
แต่เหมือนว่าจุดที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะเวลาจริง ๆ นะคะ คือการได้เข้ามาตอนที่บริษัทกำลังโต โครงสร้างยังเปิด โอกาสเติบโตเร็วมีสูงมาก เหมือนที่คุณธีรชัยเคยพูดไว้ใช่ไหมคะ ที่ว่าโอกาสมีไว้สำหรับคนที่กล้าคิดกล้าทำและกล้าเปลี่ยนแปลง
ใช่เลยครับ คำนี้คมมาก
แล้วก็ไม่ต้องเก่งที่สุดตั้งแต่วันแรก แค่พร้อมเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำไปกับทีม
ถูกต้องครับ และผมอยากเสริมอีกนิดว่า นอกเหนือจากเรื่องผลตอบแทน เรื่องโครงสร้างต่างๆ ที่น่าสนใจแล้วเนี่ย การได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่เขาประกาศตัวชัดเจนว่าต้องการคิดแตกต่างเพื่อยกระดับชีวิตอย่าง Rabbit Life และทีม Innovation Group เนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเลยนะ ที่จะช่วยกระตุ้นการพัฒนาแนวคิดของเรา พัฒนามุมมองต่ออาชีพนี้ ต่อธุรกิจนี้ในระยะยาวด้วย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องการเติบโตทางความคิดด้วย
ครับผมเลยอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การที่เราได้ทำงานในองค์กรที่พยายามสร้างความแตกต่าง พยายามขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมเดิมๆ อย่างธุรกิจประกันชีวิตเนี่ย มันจะส่งผลต่อการพัฒนาตัวเอง และมุมมองที่เรามีต่อธุรกิจในภาพรวมได้ยังไงบ้าง
น่าคิดตามเลยค่ะ
ครับสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะลองคุย อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม Innovation Group นะครับ สามารถติดต่อโดยตรงได้เลยทางอีเมลที่รชัย happy@gmail.com นะครับ หรือจะแอดไลน์แอดก็ได้ครับที่ https://line.eeq hzmdjk หรือจะลองสอบถามทีมงาน Innovation Group ที่มีอยู่ทั่วประเทศก็ได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็โอกาสที่น่าสนใจกับ Rabbit Life และ Innovation Group ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ
ยินดีครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ